กลุ่มอาหารคาร์โบไฮเดรตนะคะ อย่างเช่นข้าว แป้ง ข้าวเหนียว ก๋วยเตี๋ยวค่ะ คนไข้ไตมีรายละเอียดในการที่จะเลือกอาหารประเภทนี้แตกต่างจากคนไข้ทั่วไปนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทาง channel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมลค่ะ และวันนี้หมอพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะคะ ก็คือพูดถึงการทานอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรต ก็คือพวกข้าวแป้งต่างๆนะคะ ข้าว ข้าวเหนียว ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน ขนมปัง กลุ่มนี้ค่ะ ในคนไตในคนไข้ไตของเราอะค่ะ ก็จะมีรายละเอียดในการเลือกทานอาหารในกลุ่มนี้ที่แตกต่างไปจากคนไข้ทั่วไปนะคะ ก็เนื่องจากว่าอาหารในกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มคาร์โบไฮเดรตค่ะ ก็เป็นอาหารกลุ่มหลักที่ร่างกายเอาไปใช้พลังงานนะคะ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ว่า เอ๊ะ การทานอาหารกลุ่มหลักกลุ่มนี้ทานยังไงที่จะให้เหมาะสม ก็เนื่องจากว่าคนไข้ไตในระยะหลังๆที่เราพยายามทานโปรตีนน้อยลงเพื่อชะลอการเสื่อมของไตนะคะ ถ้าเกิดเราทานโปรตีนน้อย แต่ว่าร่างกายมีอาหารที่ให้พลังงานไม่เพียงพอค่ะ ร่างกายก็จะไปดึงโปรตีนมาใช้ ดังนั้นการที่ทานโปรตีนน้อย แต่ทานอาหารที่มีสารอาหารหลักไม่เพียงพอ ก็จะทำให้ร่างกายเราโทรมลงนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเอ๊ะสารอาหารหลักก็คือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตกลุ่มข้าวแป้งเนี่ยเราจะทานอย่างไรให้เหมาะสมนะคะ ขั้นแรกก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่าในกลุ่มของอาหารกลุ่มข้าวแป้งบางคนก็จะเห็นว่าเอ๊ะมันเป็นข้าวมันเป็นแป้งก็น่าจะมีแต่ ตัวคาร์โบไฮเดรตอย่างเดียวนะคะ ที่จริงในกลุ่มนี้ค่ะจะแบ่งออกเป็นสองอย่าง ก็คือในกลุ่มข้าวแป้งเนี่ยกลุ่มหนึ่งก็จะมีโปรตีนร่วมด้วยกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะไม่มีโปรตีนนะคะ ในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตในกลุ่มข้าวแป้งที่มีโปรตีนร่วมด้วยนะคะ ก็จะเป็นพวก ข้าวนะคะ ข้าวเจ้า ข้าวกล้อง ข้าวเหนียว ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน ขนมปัง เผือก มัน ข้าวโพด พวกนี้นะคะ ส่วนในกลุ่มที่ไม่มีโปรตีนก็จะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตในกลุ่มที่เราดูแล้วมันใสๆอะค่ะ ก็เช่นอะไรบ้างก็วุ้นเส้น เซี่ยงไฮ้ สาคู แล้วก็พวกลอดช่องสิงคโปร์พวกนี้นะคะ การเลือกทานนะคะ ก็คือในคนไข้ไตเรื้อรังค่ะ ในกลุ่มไตเรื้อรังระยะที่ หนึ่ง สอง สาม กลุ่มนี้ยังไม่ได้จำเป็นจะต้องจำกัดโปรตีนมากนะคะ ดังนั้นสามารถเลือกทานข้าวแป้งใน ทั้งสองกลุ่มได้เลย แต่ในคนไข้ที่คุณหมอเริ่มแนะนำแล้วว่าจำเป็นจะต้องจำกัดโปรตีน เช่น ไตระยะสามท้ายๆ และที่เกือบจะเป็นระยะสี่ รวมทั้งระยะสี่ แล้วก็ระยะห้าที่ยังไม่ฟอกไตยังไม่ล้างช่องท้องค่ะ กลุ่มนี้มีความจำเป็นจะต้องจำกัดโปรตีน ดังนั้น ข้าวแป้งที่มีโปรตีนเป็นส่วนประกอบค่ะ ส่วนโปรตีนในข้าวแป้งกลุ่มนี้จะเป็นโปรตีนไม่มีคุณภาพนะคะ ดังนั้นเราก็ควรจะเลี่ยงไปใช้เป็น แป้งปลอดโปรตีนก็คือในกลุ่มที่สองนั่นเองนะคะ ทีนี้เราร่างกายต้องการข้าวเท่าไหร่ต่อวันนะคะ ก็คือประมาณข้าว แปดถึงสิบสอง ทัพพีต่อวันค่ะ ซึ่งในคนไข้ที่เป็นไตเรื้อรังระยะแรกๆนะคะ ระยะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ คนไข้ก็ยังสามารถเลือกทานอาหารได้ทั้งสองกลุ่มนะคะ ทั้งใน แปดถึงสิบสอง ทัพพีของข้าวนะคะ สามารถเลือกได้ทั้งสองกลุ่ม แต่ในคนไข้ที่เป็นไตเรื้อรังระยะหลังๆ ในระยะที่สามปลายๆ ระยะที่สี่ รวมทั้งระยะที่ห้าที่ยังไม่ฟอกเลือดยังไม่ล้างไตนะคะ คุณหมอก็จะแนะนำจำกัดโปรตีน ถ้าเกิดจะทานแป้งที่มีโปรตีนนะคะ ไม่ควรทานเกิน สองถึงสาม ทัพพีนะคะ ถ้าเกิดว่าทานแค่นี้แล้วไม่อิ่มค่ะ ควรจะเลือกทานเป็นแป้งที่ไม่มีโปรตีนแทนนะคะ รวมทั้งถ้าเกิดว่าจะทานขนมอะค่ะ ก็ควรจะเลือกเป็นขนมที่ใช้แป้งไม่มีโปรตีนทำนะคะ อย่างเช่นพวกลอดช่องสิงคโปร์ คองแคง สลิมพวกนี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามในกลุ่มขนมก็ต้องไประวังเรื่องไขมันอีกทีนะคะ เช่นแบบจะใส่กะทิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และสำหรับวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่มีคำถามสงสัยค่ะ สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะ และท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ